อันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจารย์
อันนี้จะลดหย่อนราคา
ได้
สมุด มีจำหน่ายสมุด อุปกรณ์อะไรต่างๆ เยอะแยะเลย
ลวด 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 ทำไม เดี๋ยวลวด ลวด นิ่งๆ ดูดิ
เหมือนช้อปปิ้งนะครับ เหมือนช้อปปิ้งนะผู้ช่วย
มันตรงนั้น <laughs> มีหมดทุกอย่างไงฮะ
ขอเจริญพร เกี่ยวกับการเปิดร้านเครื่องเขียน แล้วก็สินค้าโชห่วยของชำต่างๆ ได้รับการบริจาคมาจากคุณดาวเรือง รับงาน รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าวังทอง ท่านมีร้านท่าวังทองเครื่องเขียนอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะดูแล ก็ประกอบกับทางวัดกำลังจัดโครงการขยะแลกบุญเพื่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนตำบลท่าวังทอง แล้วก็จะนำมาแลกขยะด้วย ท่านรองดาวเรืองก็เลยได้บริจาคทั้งร้านเลย ทั้งร้านเลย ทั้งอุปกรณ์ มีเครื่องเขียน มีอะไรหลายอย่าง ที่เปิดร้านเป็นของชำ มาดูได้พร้อมกับของที่ทางวัดมี ก็เป็นการที่ว่าเอามาให้คณะศรัทธาญาติโยมแลกขยะก็ได้ จะมาซื้อสินค้าก็ได้ในราคาถูก เพื่อชุมชน แล้วก็เลยเปิดเป็นร้าน เปิดทุกวัน เป็นร้านขายของชำด้วย เครื่องเขียนด้วย อะไรหลายอย่างด้วย ก็เปิด